มาเจอกันทุกวัน อากาศเย็นๆแดดเริ่มลมตก มาดูแสงสว่าง ที่จะพาทุกคนออกจากความมืดมิด ในค่ำคืนที่ไม่มีแสงไฟ ผมจะพาทุกคน มาส่องไฟฉายส่องตรงนั้นส่องตรงนี้ถือเดินอีกทีไฟฉายตัวนี้ แสงดีขนาดไหนแสงพุ่งหรือกว่า หรือจะเป็นสว่างจ้าหรือตามผมมาฝาปิดเลนจะพาไป
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับฟ้าปินเลนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับไฟฉายจากทาง Cyansky นะครับ เป็นตัว P สามสิบสอง อาร์ สเปคคร่าวๆของเขาตัวนี้ก็คือสว่างสุด สามพัน ลูเมนนะครับ แล้วก็ระยะส่องไกลสุดที่ หกร้อยห้าสิบ เมตร สเปคน่าสนใจมากครับ เป็นทั้งแนวแสงพุ่งแล้วก็ให้ค่าความสว่างมาถึง สามพัน ลูเมน แสงที่ได้ของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอเคครับ ผมจะเปิดแสงให้ดูก่อน นี่คือแสงระดับเทอร์โบในขณะที่ยังไม่มืดสนิทเท่าไหร่นะครับ เปิดแสงออกมาจะเป็นแบบนี้ คราวนี้ผมปิดไปก่อน แสงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมเคยทำ full review ไว้แล้วในช่องนะครับ ใครอยากดู full review ก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องโดยค้นชื่อรุ่น Cyansky P สามสิบสอง อาร์ ครับ โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาทดสอบแสงกันเพียวๆเลยนะ ผมจะเริ่มเลยนะครับ ขออนุญาตปิดไฟหัวกล้องก่อนผมปิดไฟหัวกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือแสงธรรมชาติ ผมจะเริ่มจากตัวแสง eco ก่อน ซึ่งเป็นแสงที่เบาที่สุดนะครับ ผมจะยิงลงพื้นเลย แสง eco ของเขาที่ได้จะเป็นแบบนี้นะ eco มีความพุ่งอยู่นะครับ นี่ครับ ไกลพอสมควร เห็นไหม นี่คือแสงที่เบาสุดนะครับ สภาพแวดล้อมยังไม่มืดสนิทเท่าไหร่ แต่ก็ยังเห็นอยู่ ยังทดสอบได้อยู่นะครับ eco จากนั้นผมจะไปที่ low ครับแสง low สว่างขึ้นมากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อ ลองส่องไกลๆดู ดูความพุ่งของแสงครับ นี่คือระดับ low นะครับ คราวนี้ไปที่ medium ครับ จากนั้นผมจะไปที่ high แล้วก็อ่ะผมให้ดูที่ high แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะ ส่องไกลๆนะครับ จากนั้นเราจะไปกันที่เทอร์โบ โอเคครับ เราจะถือเดินกันตรงนี้นะผมจะพาทุกคนเดินเลย ผมขออนุญาตถือส่องขึ้นข้างบนเนี่ยแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาถือเดินกันเลย แสงที่ได้สปอตตรงกลางเข้ม แล้วก็ spill เป็นวงกลม ตัดส่วนมืดส่วนสว่างได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมถือเดินเข้ามาให้ทุกคนดู อ่ะ ก่อนที่จะเข้าส่วนที่มืดสุดครับ ผมลองปิดก่อน พอปิดสภาพแสงเป็นแบบนี้นะ จากนั้นใส่กันที่เทอร์โบเลยครับแสงสวยแล้วก็ spill สวยมากครับ ตรงกลางเข้ม เหมาะกับการส่องชี้เป้ามากๆนะครับ นี่ คราวนี้ผมจะพาทุกคนเดินจากตรงนี้นะ มันเป็นบริเวณสวนยางพารานะครับ อ่าผมจะเดินตัดมาตรงนี้นิดนึง ผมจะยกไฟฉายขึ้นสูงนิดนึงนะครับ จะได้ใช้งานสะดวกแล้วก็ได้มุมมองที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ส่องทั่วถึง ตอนนี้เปิดมาประมาณ สาม นาทีกว่านะครับ ความร้อนเริ่มมาแล้วก็แสงก็น่าจะ drop จาก สามพัน แล้วแหละ เพราะว่าเขาได้ที่ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเขาจะ drop มาที่ สองพันสองร้อย ลูเมน นี่ครับ ผมอยู่ตรงกลางป่าตรงมืดสนิทเลย คราวนี้ผมจะลองปิดแสงให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนั้นก่อน น่าจะประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ ตรงนั้นต้นไม้ตรงกลาง ผมส่องให้ทุกคนดู ส่องขึ้นข้างบนแบบนี้ แล้วก็ลงมานะครับ ผมจะลองปิดไฟดู แล้วก็เรามา test กันว่าเขาจะ boost เทอร์โบได้ไหมนะ ถ้าปิดแสงจะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะ boost เทอร์โบ นี่ครับ boost เทอร์โบขึ้นมา แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ เป็นแสงที่มีความพุ่งแล้วก็เข้มตรงกลางมากๆ นี่ครับ ยิ่งเดินเข้าใกล้เป้าหมายตรงกลางยิ่งเข้มนะครับ จากนั้นผมจะเดินออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการส่องระยะไกลกันนะครับ เพราะว่าไฟฉายดูจากสเปคดูจากลักษณะแสงของเขาแล้วนะครับ เขาน่าจะเป็นไฟฉายสำหรับส่องไกลแล้วก็ชี้เป้า แต่ว่าได้ความสว่างเขาก็เลยได้ spill ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคหลอดของเขาจะเป็น Luminus เอส เอฟ ที เจ็ดสิบ นะครับ ผมลืมแจ้งไป ก็แจ้งไว้ตรงนี้แล้วกันสเปคหลอดของเขานะ ผมลองส่องมอเตอร์ไซค์ที่ผมจอดอยู่นะครับ ตรงนั้นถ้าปิดไฟจะเป็นแบบนี้ เปิดไฟอีกทีนึง แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนั้น อ่ะ ลองส่องไกลๆให้ดูนี่ครับ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว ชิวๆ เหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ลำแสงของเขานะ เห็นเป็นลำเลยนะ นี่ขนาดยังไม่มืดสนิทนะครับ ยังไม่มืดสนิทเลย อ่ะ ตรงนั้นบ้าง นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปส่องแบบระยะไกลๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปที่จุดรถก่อน ผมถือแบบนี้นะครับ เวลาถือเดินก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงจุดประสงค์ในการใช้งานจริงๆ รุ่นนี้ผมว่าเอาไว้ส่องไกลๆส่องชี้เป้า น่าจะเหมาะกว่านะ จากลักษณะแสงของเขานะครับ แต่ว่าถือเดินก็เมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ เรามาดูการส่องระยะไกลๆบ้าง มาส่องระยะไกลกันบ้างนะครับ ผมส่องไปที่ปลายต้นมะพร้าวด้วยแสงระดับเทอร์โบเลยนะ แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ กล้องตัวเล็กที่ผมถืออยู่ตอนนี้มันซูมได้นิดนึงนะ ผมจะซูมให้ดูนะครับ อ่า ดูรายละเอียดของแสง ถึงแบบชิวๆเลยนะ คราวนี้เราลองมาเริ่มที่ระดับ low ของเขาเลยนะครับ ระดับ Eco เลย ระดับ Eco น่าจะส่องไม่ถึงนะครับ จากนั้นผมไปที่ low low เราจะเห็นว่าแสงของเขาถึงนะ นี่ครับ แสง low แสงบางๆ medium ครับ medium นี่ก็ให้ความชัดเจนขึ้นมาแล้ว High ครับ High นี่คือชัดเจนแบบแตกต่างมากๆนะครับ จากนั้นไปที่ Turbo Turbo ก็คือแบบนี้เลยครับ นี่คือระยะแสงประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ผมจะซูมเอาออกมา นี่คือระยะปกตินะ ที่ไม่ได้ซูมนะครับ ถ้าปิดแสงจะเป็นแบบนี้ เปิดอีกทีนึง แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้มาดูต้นมะพร้าวด้านตรงหน้าผมนะครับ ซึ่งวิวก็ค่อนข้างสวยเลยนะ อันนี้คือยังไม่เปิดแสงนะครับ คราวนี้ผมจะส่องไปที่เทอร์โบเลย แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูลำแสงดูความเข้มตรงกลางครับ ลำแสงของเขานี่เป็นลำพุ่งแบบดีมากเลยนะ นี่ครับ ผมจะส่องให้ดู แล้วก็ส่องไปที่เป้าหมาย ต้นแรกนะครับ ชัดเจนมาก แล้วก็เลื่อนไปต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองก็ชิวๆเลย ลงมาด้านล่างบ้างนะครับ ลงมาด้านล่างอ่า จากนั้นผมจะไปที่ต้นไกลสุด ก็ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นต้นไม้สูงๆใกล้ๆตรงนี้นี่ครับ ส่องเข้ามา สบายๆเลยนะครับ แสงที่ได้ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นไกลๆตรงจุดอื่นอ่าผมปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นผมพาทุกคนเดินมาอยู่ตรงนี้เราจะเห็นต้นไม้ไกลๆต้นมะพร้าวนะครับอ่าแสงตรงนี้สวยมาก คราวนี้เปิดที่เทอร์โบ ต้นมะพร้าวต้นตรงกลางนะครับ ที่แสงส่องกระทบ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างกันนี่ครับ แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระน้ำแสงที่ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคน่าจะชัดเจนนะ คราวนี้ดูเป้าหมายใกล้ๆบ้าง พอใกล้ๆนี่สว่างชัดเจนแล้วก็โอเวอร์ไปเลยนะครับดูต้นมะพร้าวอีกทีหนึ่งระยะ โอเคครับ คราวนี้มาดูเป้าหมายที่ค่อนข้างไกลกว่าเดิมนะครับ น่าจะ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะ ด้วยการประมาณจากสายตานะครับ ผมจะส่องให้ทุกคนดูเลย ตรงกลางภาพนั่นแหละครับ ต้นไม้ตรงนั้นนะ มันค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ผมจะใส่ไปที่เทอร์โบนะครับ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ที่ทุกคนเห็นนะครับ แสงกระทบต้นไม้ ถ้าเอาลงจะเป็นแบบนี้ ถ้าส่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นย้ายมาอีกตรงที่ตรงจุดหนึ่งจะเป็นกลุ่มของต้นไม้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ วันนี้พระอาทิตย์ท้องฟ้าเป็นสีแดงนะครับ ยังไม่มืดสนิทแต่ก็เหมาะกับการทดสอบแล้วแหละ นี่ครับ แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคครับ คราวนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยระยะการใช้งานทั่วไปคือสักประมาณไม่เกิน ห้าถึงหก เมตรด้านหน้าผมนะครับ มันจะเป็นต้นไม้ ตรงที่มีไฟตรงนั้นก็คือตรงที่ผมจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมจะเริ่มจากแสงระดับ Eco เลย ดูว่า ห้าถึงหก เมตร Eco เขาจะทำได้ไหม นี่ครับ แสง Eco ของเขาขึ้นมา ตรงกลางภาพนะครับ แสงวิบแวบวิบแวบนิดนึง Eco จากนั้นไปที่ Low นะครับ แสง Low สว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าก็จะกระจุกอยู่ตรงกลาง Medium ครับ Medium เริ่มมี spill เริ่มมีรายละเอียดด้านนอกด้านข้างให้เห็นนะครับ แต่ว่าตรงกลางนั้นเข้มมากๆ High ครับ High ก็คือเราเห็นรายละเอียดแล้วแหละ เราจะเห็นว่าด้านล่างนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับ จะเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา จากนั้นไปที่เทอร์โบครับ นี่คือเทอร์โบก็คือสว่างจ้าเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงกลางแล้วก็รายละเอียด spill ครอบคลุมตรงมอเตอร์ไซค์ที่ผมจอดอยู่ตรงนี้เลย นี่น่าจะเป็นระยะที่ใช้งานแบบ ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็คือประมาณไม่เกิน ห้าหก เมตรนะครับ จากตรงที่ผมจุดอยู่ ผมปิดไฟแสงที่ได้จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเอาไปที่เทอร์โบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือแสงระดับเทอร์โบเลย เราจะเห็นรายละเอียดนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าตัว Cyansky P สามสิบสอง อาร์ เป็นไฟฉายตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆครับ ถ้าใครถือไฟฉายได้ตัวเดียวตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลย เพราะว่าได้ทั้งตัวพุ่งแล้วก็กว้างนะครับ แล้วก็ค่าความสว่างนั้นอยู่ที่ สามพัน ลูเมนเลยนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ